ก็เต้นกันยาวๆไปเลยสิคะ ความน่ารักของสองแสบ คอนคู่วันนี้น่ารักมากทุกคน แล้วรอดูพรุ่งนี้อีก พรุ่งนี้คอนคู่เป็นคอนสุดท้าย ของเดือนนี้ แล้วก็มีคอนเดียวของน้องนุก ไหมอีก คอนคู่พรุ่งนี้มีลิเกนะคะ ลิเกสอนรามด้วย สอนรามน้ำเพชรไหม ถ้าผมจำไม่ผิดนะ อืม รอดูว่าจะเป็นยังไง สองแสบจะแต่งชุดลิเกหรือเปล่า อือถ้าจะน่ารัก อืมเนอะ สนุกมากทุกคนเขาน่ารักกันมาก วันนี้สองคนเนี้ยเขาน่ารักกันมาก อลิสกับพี่เจิดเนี่ย อลิสกับพี่เจิดแฟนเขาเนี่ย <laughs> น่ารักจริงๆ อืม ไม่รู้จะพูดยังไง คือแบบมีครบรสอะวันนี้ครบรสจริงๆ จริตมาเต็มอะอลิสดูนางสิทุกคน นางแบบ สดิ้งมาก แต่น่ารัก
ท้ายๆอยู่กับพวกเรานะฮะวันนี้นะฮะ อยู่กับพวกเราเป็นเบรกสุดท้ายนะฮะ
ในครอบครัวระดับปานกลางแต่ชีวิตมันมันติด เหมือนความตั้งใจมันเกิดมันก็เลยต้องทำทุกทางเก็บเงินทั้งเดือนมาผ่อนคอนโดอาอยากจะได้โทรศัพท์ไอโฟนดูหนังที่ซี เดินเล่นกันที่เซ็นทรัลเวิลด์ หรือว่าความรักยิ่งใหญ่กว่าเงินในกระเป๋าไม่เคยคิดเลยว่าดอกเบี้ยไปธนาคารเท่าไหร่ ถ้าเงินไม่มีสักบาทจะแต่งกันไหมกับรักที่ทรหดเกินไปถ้าฝนคนหนึ่ง ตกเย็นต้องไปที่เขาไฮโซอาขับไปด้วยรถญี่ปุ่นคันโตก่อนนอนต้องมีไปเสร็จที่บอกเธอว่านอนฝันดี อยากไปเลือกเกิด ได้ตั๋วเครื่องบิน อยากมีทีวีรุ่นใหม่
เอาไม้ให้สักรอบนี้เผื่อแก้ตัวได้
รถบายแมวแมวแมว หรือว่าความรักยิ่งใหญ่กว่าเงินในกระเป๋าไม่เคยคิดเลยว่าดอกเบี้ยในธนาคารเท่าไหร่ ถ้าเงินไม่มีสักบาทจะแต่งกันไหมกับเราที่ทรหดเกินไปถ้าคนคนหนึ่งและเยอะ น้าจี ก็มันรักจริง ไม่เคยสนใจ
ทางนี้ทางนี้ทางนี้ไปทางนี้
ก็เลยต้องมาพิสูจน์
ดัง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 
เรื่องราว
อ้าวมาอีก
หรือว่าความรักยิ่งใหญ่กว่า
อ่ะ
ไม่เคยคิดเลยว่าดอก ถ้าเงินไม่มีสักบาทจะแต่งกันไหมกับรักที่ทรหดเกินไป